เอามาพี่น้องมา มื้อนี้บ่าวท้าวพาพี่น้องมากินซอยไก่ ต้มไก่ พี้กำลังคั้นอยู่พี้พี่น้อง หั่นเรียบร้อย เอามาคั้นบักนาว แล้วก็ไปลวกพี่น้อง เอา ซอยกัน ซอยกัน น้องสาวจัดการให้พี่น้องมื้อนี้ เอามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ กัดแข้ว กัดแข้วพร้อมเด้ กินขี้มือ กินขี้มือมื้อนี้ <laughs> ว่าบ่าวท้าวว่าสิจัดการ น้องสาวว่า เอ้า บ่ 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 ถือกล้องยากว่าซั่น เวินอยู่ พี่น้อง คั้นแล้ว คั้นบักนาวเพื่อให้มันจืด เขาเรียกว่าไล่คาวนะครับ ให้เนื้อมันแน่น ให้เนื้อมันแข็ง มื้อนี้สูตรเนื้อนุ่มพี่น้อง สูตรเนื้อนุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี้ก็ต้มไก่พี่น้อง ทวนทวนอยู่ มันแดดหลาย มันแนมบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้อง มันแสงมันหลาย เบ้ย พุ้นนะ เอาน้ำคั้นขี้มือใส่ โอ้ย สดแซ่บปานหยังล่ะบ่ไง มื้อนี้คักโลดนะ <laughs> น้ำขี้มือ ต้องมาทางนี้ ต้องมาทางนี้ หว่างหั้นบ่แจ้งเว้ย หว่างหั้นหันออกมาหาแสงมันมืดติ ตอนซ้อนพี่น้อง บักนาวอยู่สวน คักหลายบักนาวก็ได้พุ้นนะ เก็บมาใหม่ๆ เด้นี่ โอ้ พุ้นนะ พอบักนาวแล้วบ่ อ้าว มาเบิ่งพี่น้อง คั้นแล้วนะครับ คั้นแล้วใส่เกลือจักหน่อย
สิมาลงทางพี้
เอาน้ำลวกครับ
ถอกเลย
น้ำลวกลงนี่ นี่พี่น้อง โจก
โอ้
โอ้ ไฟ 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 <laughs> สุกเด้พี่น้อง พี่น้องบาง บ่าวท้าวเคยเฮ็ดอะ พี่น้องว่าบ่สุกว่าซั่น สุกพี่น้อง เพราะว่าเฮาคั้นให้มัน เนื้อมันผ่าน เนื้อมันแตกยุ่ยแล้ว เบิ่ง เอาน้ำอุจุจักหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำต้มไปซดนำ กินกับผักกาดหิน ผักกาดหินแม่เพิ่นปลูกไว้ ยาย อย่าเอิ้นยายนะ พี่น้องว่ายายมันต้องแม่เฒ่าว่าซั่น บ่าวท้าวเอิ้นยายและแม่บ่าวท้าวก็ได้ สุกบ่ล่ะ
เอาอีกน้ำ
รินน้ำอีก อีกน้ำหนึ่งพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เบิ่งติพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ อย่าไปเฮ็ดยากพี่น้อง คันเฮ็ดยาก มันก็ยากเนาะ
ตัวนี้ก็สุกแล้ว
นี่สุกแล้วนี่ นี่เนื้อมันพุยอยู่เลยนี่ เป็นภาษาอีสาน <laughs> ไปไสคันอันสะดุดนั่นสะดุดนี่ เออ นี่ เขาเจ้าฮู้ทันที พอแล้ว น้ำมันฮ้อนอยู่ดอก เอามาลวกอีก
มันทันฮ้อนบ่
ลวกฮ้อนแล้ว ลวกอีกหั่น เอามาลวกอีกเลย บ่ฮ้อนจั่งใด๋ ไอตวดๆ อยู่
โอ้ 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 ค่ะเด้อ
เอาเทเลย น้ำนี่เอาเลยแม่นบ่ ปรุงคานี่เลย น้ำนี่เอาเลยนี่ พออุ่นๆ ใส่ นี่ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปโตกน้ำจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันฮ้อนแฮง โตกน้ำให้มันเย็นจักหน่อย เดี๋ยวเอาครกพริกข้าวคั่วลง มันสิ เอามาพี่น้องมา เรียบร้อย เย็นจักหน่อย ปรุงบาดนี้พี่น้อง ใส่ชูรส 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 ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วลงไป เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ล่ะ อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย โอ้ มายืนตรงลมใส่กับข้าวคั่วบาดนี้บ่าวท้าว ข้าวคั่ว พริกป่น โอ้โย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 
โยโย่
คันใส่เองแฮงหลายว่าติ อันนี้มันลึบบึบบับลงเลยนี่พี่น้อง โอ้ย หอม หอมหลายหอมครับ จักสิหอมหยังแหน่ หอมชี หอมสะระแหน่ ผักแพวก็ใส่มื้อนี้ กระเทียมหั่น พริกหน่วยก็ใส่เด้พี่น้องมื้อนี้ ใส่เข้าไปนำกัน สีสันก็ธรรมดาครับ บ้านๆ แต่ก็แซ่บพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บ ปรุงน้ำต้มมันนัวแน่ละแม่นบ่
แม่น ปรุงน้ำต้ม กับเฮาเอาเกลือใส่ตอนคั่น
อ๋อ เกลือใส่ตอนคั่น โอ้ย นัวเลยละ อย่าเพิ่งเอาใส่เด้อ อันแนวนัวนะ เบิ่งพริกหน่วยพี่น้อง
เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนี่เรียบร้อยแล้ว
ใส่บ่วง บ่วงเอามาซิมเบิ่งดูเอามา
นี่ บ่วงใหญ่
บ่วงใหญ่ ซิมบ่วง บ่ ใส่นี่เลย อุ้ย นัวเลยเด้
พอดีแล้วแม่นบ่
ชูรสใส่อีกจักหน่อย ใส่ชูรสอีกจักหน่อย
เพิ่มความนัว
พอ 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 นี่ล่ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับนี่ล่ะ <laughs> นัวคัก บ่ใส่แต่มาเขาว่าซั่น คักหลาย อ้าว เรียบร้อย ตักน้ำต้ม เคียงคู่ใส่ผัก บาดนี้ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว ฮักนะชาแนลครับพี่น้อง มาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว ซอยไก่ ลาบไก่ เอิ้น แล้วแต่หม่องเพิ่นเอิ้นเนาะ ทางบ้านบ่าวท้าวเอิ้นว่าซอยไก่ บางหม่องเพิ่นเอิ้นลาบไก่ ลาบไก่บ้าน ซอยไก่บ้าน พริกหน่วยโห้ยนำพี่น้อง พริกไอ้ เขาเอิ้นว่าพริกขี้หนูสวน <laughs> หลายอย่างหลายแนว อ้าว น้ำต้มเจียงเล้ง กำลังอุ่นกำลังฮ้อนนะครับพี่น้อง กับผักกาดหินนี่แหละ ผักกาดหินแม่บ่าวท้าว อยู่สวนแม่บ่าวท้าวแหละ กับข้าวฮ้อนๆ พี่น้องมา แซ่บๆ บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวมันสิเย็นก่อน ว่าสิกินฮ้อนๆ เย็นเบิดบัดนี้ <laughs> ลูกเขยตั๋วพ่อเฒ่า มาพี่น้องมา ลงตัวนี้ก่อน โอ้ย หอมห่วยๆ เลย เย็นแล้ว นัวครับพี่น้อง ผักกระโดน ผักกระเดา คือเห็นแต่ยามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง เนี่ย เกี่ยวข้าวยามมันฟาดข้าวเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วพี่น้องตะกี้ เอาเบิ่ง ห้วยผักกะเดาใส่จักหน่อย ขมอำลำบ่บาดนี้ โอ้โห พริกสามหน่วยเลย เอาน้ำต้มมาซดรองคอนำ ผักอีหยังแหน่เด้อพี่น้อง ม้วนลงใส่กันโลด อันนี้กระจ้อนบ่แม่นหิน ยับใส่ไหม บางท่านเพิ่นใส่ใบบักกูดนำ ใส่ใบบักกูดก็หอมไปอีกแบบพี่น้อง มื้อนี้บ่าวท้าวใส่นี่ละ หอมมัน โอ้ย ผู้เฒ่าเพิ่นตั๋วเด็กน้อย มองว่าหั่น หยาบ มันหยาบมันมึนเพิ่นว่า ไปไกล ฮ้องขึ้นมาเลยเด้ <laughs> เสียงกลืนดังเอือกเลย ถ้าไก่พันธุ์ก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเด้พี่น้อง สงสัยหิวข้าว <laughs> สงสัยหิวข้าวแฮง อันนี้ขมิ้นขาวเลยพี่น้อง กินกับลาบกับก้อย แซ่บ <coughs> น้ำต้ม <coughs> โอ้ย น้ำต้มสินัวๆ คักหลายพี่น้อง <coughs> แน่ คันได้ไอแล้วไอเลยเด้อบาดเนี่ย หว่างหั้นแดด <coughs> บัดนี้ครึ้มแล้วบัดนี้ เอา อากาศมันแต่ละมื้อนี่ โอ้ สามสี่ฤดูพี่น้อง โอ้ มื้อนี้แซ่บคักพี่น้อง บ่าวท้าวเล็งๆ ใส่เลย โอ้ บักพริก พริกขี้หนูนี่ <coughs> เผ็ดคักพี่น้อง โอ้ น้ำต้มก็แซ่บคัก <laughs> โอ้ย คักหลายพี่น้อง เอา เรียบร้อยเท่านั้นตั๊ว โอ้ย บ่เบิดพี่น้อง พริกอันขี้หนูสวน โอ้ย เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้ก็บ้านๆ นะครับ แบบบ้านๆ หันอวยสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อพี่น้องมาพ้ออาหารบ้านๆ ต่อๆ กัน พี่น้องก็ว่า เออ คือบ่ลงทะเลแหน่ บางเทื่อพี่น้องไปพ้อทะเล ช่วงมันอันลงทะเล บางเทื่อก็สลับสับเปลี่ยนอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันไปเห็นมันต่อๆ กัน พี่น้องก็ว่าคือบ่กินอาหารบ้านๆ แหน่ ลืมแล้วบ่ว่าซั่น <laughs> เอา ก็กินเบิดพี่น้อง ทั้งอาหารทะเลนะครับ จุเนื้อแหน่ อาหารแนวอื่น อาหารบ้านเฮานะครับ ก้อยปลา ลาบปลา ต้มปลาไปซั่นละ ก็กินคือเก่านะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ